ทรัมป์เหรอครับทรัมป์เนี่ยเป็น deal maker นะฮะต่อรองต้องอเมริกาต้อง great again ต้อง MAGA นะฮะ Make America Great Again ของเขาแคมเปญของเขาเนี่ย ข้อดีข้อเสียต่อจีนเนี่ยซึ่งกระทบเราด้วยแน่นอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
คือข้อเสียก่อนดีไหมครับ ข้อเสียก็คือทรัมป์บอกว่าทรัมป์จะตั้งกำแพงภาษี
ดีฮะ
ทรัมป์จะทำสงครามการค้า นะครับ อันนี้
อืม
คือ ข้อเสียว่าทรัมป์จะขึ้นภาษีไปเท่าไหร่
ครับ
ครับแล้วก็คงจะเกิดความผันผวนนะครับ ก็เหมือนสงครามการค้ารอบที่แล้วของทรัมป์
อืม
แต่ข้อดีเนี่ยนะครับ คือวันนี้มีนักวิชาการจีนหลายคนนะเขียนบทความคุณวาริน ในทำนองที่ว่า ไม่แน่ใจอะว่าทรัมป์มาแล้วเนี่ยมันจะแย่กับจีนหรือมันจะดีนะครับเพราะว่าโดยทั่วไปคนอาจจะคิดว่าแย่สิแหมเขาจะตั้งกำแพงภาษีเขาจะจัดการซัดจีนเขาต้องพูดดุดันกับจีนมากกว่าไบเดนแน่นอนเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ว่าเมื่อกี้เลยประเด็นของคุณวารินเลย คือทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่แลกหมูแลกแมว
อืม
ยินดีเจรจา ยินดีแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ คุณมาบอกฉันก่อนว่าฉันได้อะไร แล้วฉันก็ยินดีถอย
อืม
ครับ บางทีนี่ได้นี่อาจจะไม่ได้จริงด้วยนะ อย่างตอนที่เขายกตัวอย่างว่าตอนที่ไปตกลงข้อตกลงเฟส1กับจีนเนี่ย ที่จีนไปตกลงด้วยเนี่ยไม่น่าจะได้จริงอ่ะเพราะว่าจีนบอกจะซื้อโน่นซื้อนี่จะทำโน่นทำนี่ ซึ่งก็ไม่ได้ทำสักอย่างเลยสุดท้ายนะครับ
อืม
แต่ว่าทรัมป์ก็บอกโหได้ภาพว่าทรัมป์จัดการจีนได้ประชาสัมพันธ์ตีฆ้องร้องป่าว แล้วก็บอกว่าไม่ขึ้นละกำแพงภาษีกับสินค้าจีน นะ
อืม
ครับ
อืม
ว่าอย่างเนี้ยนะครับถามว่าเรื่องของรัสเซียยูเครนจะจบยังไงก็เหมือนเดิมอ่ะทรัมป์ก็คงไปถามปูตินว่าจะให้อะไรทำบ้าง
อืม
นะครับเรื่องของจีนก็เหมือนกันทรัมป์ก็คงไปบอกให้จีน list มาว่าจีนจะให้อะไรทรัมป์บ้าง นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่ ไม่เหมือนไบเดนไงไบเดนนี่ถือว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องหลักการ
อืม
ไม่ใช่เรื่องที่มายื่นหมูยื่นแมวเจรจาซื้อกันได้นะครับไม่ใช่มาบอกว่า ปูตินมาคุยกันว่าปูตินจะให้อะไร สีจิ้นคุยกันว่าจะให้อะไรมันเป็นเรื่องหลักการเลย
อืม
นะครับว่ายอมไม่ได้นะครับจีนเป็นภัยคุกคามนะครับรัสเซียไปรังแกยูเครนนะครับแต่สำหรับทรัมป์เนี่ยมันไม่มีเรื่องหลักการนะคุณวาริน
อืม
มันเป็นเรื่องมันเป็น transactional ใช่ไหมก็คือเป็นเรื่องที่ต่อรองพูดคุยแลกเปลี่ยน
ครับ
นะครับ
แล้ว
เนื่องจากเขาบอกเขาเป็น deal maker ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วผมว่าคือสิ่งหนึ่งที่โลกผวาหรือว่าตลาดมีปฏิกิริยาทุกครั้งก็คือความ ที่จะเขาเรียก unpredictability ฮะคือไม่รู้ว่าเขาจะยังไงอะทรัมป์อะคือดูแบบ disrupt ตัวคือคำว่า disruption เนี่ยใช้กับทรัมป์ได้เลยเขา disruptive ตลอดเวลา
ซึ่งอันนี้เนี่ยแตกต่างชัดเจนที่สุดจากไบเดน
ครับ
เพราะว่าไบเดนเนี่ยนะครับไม่มีอะไรที่จะคาดเดาได้ยิ่งกว่าไบเดนแล้วอะ
ไบเบิล <laughs> ตามไบเบิล
คื
<laughs> ตามใบสั่ง
อไบเดนนี่เขา ล่าสุดเนี่ยคนอเมริกาบอกว่าไบเดนเป็นประธานาธิบดีที่ออกทีวี แล้วก็ให้สัมภาษณ์น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา เพราะว่าพูดทุกอย่างต้องอ่านตามสคริปต์ต้องอ่านตาม teleprompter ใช่ไหมครับเพราะว่าไบเดนเนี่ยเขาพูดเนี่ยเขาเนื่องจากเขาเป็นคนที่จริงๆตั้งแต่ก่อนหน้านี้เขาก็เป็นคนที่พูด ผิดบ่อยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาระวัง
อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยก็คือไบเดนเนี่ยโอ้โหเรียกว่านโยบายเนี่ยมันเสถียรมากคุณวาริน
อืม อืม
เนี่ยนโยบายการต่างประเทศเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเลย
อืม
นะครับ นโยบายต่อจีนไม่เปลี่ยนแปลงเลยไม่ได้ขึ้นลง
อืม
ผันผวนแบบโดนัลด์ทรัมป์
อืม
นะครับ
อืม
อันนี้ต่างกันชัดเจนนะครับถ้าเป็นโดนัลด์ทรัมป์นี่เราก็ขึ้น roller coaster หน่อยเดี๋ยววันหนึ่งก็โอ้ยรักมากกับพี่สีเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็โอ้จะซัดจีนอีกแล้วใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปก็จับมือตกลงข้อตกลงกันได้แล้วอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะงงหน่อยนะครับ
อืม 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 อืม
วันดีวันร้ายนะครับแต่ของไบเดนนี่มันเหมือนจีนเป็นภัยคุกคาม
อืม
รัสเซียเป็นอันธพาลนะครับแล้วมันก็เสถียรมากนะครับทีมการต่างประเทศของไบเดนเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
ก็ถ้าทรัมป์มา
อาจารย์อาร์มครับ
ครับ
เสียงหายไป5 วิครับยังไงนะฮะทีมต่างประเทศของทีมต่างประเทศของไบเดนคือยังไงนะฮะ
อ๋อ ทีมต่างประเทศของไบเดนไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับคุณวาริน
อืม อืม
นะครับชุดเดิมนะครับ4 ปีนะครับไม่เปลี่ยนขุนศึกแต่ว่าถ้าเราจำได้ตอนทีมทรัมป์เนี่ยเปลี่ยนรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นว่าเล่นนะครับ
อืม
เปลี่ยนที่ปรึกษาความมั่นคงเป็นว่าเล่นนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ถูกต้องเลยว่าถ้าเป็นทรัมป์เนี่ยมันจะมีความ unpredictable แล้วก็ความ
อืม
disruptive สูงมากนะครับ
อืมซึ่งก็น่าจะยังเป็นแบบเดิมอยู่ถ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งในปีนี้ถูกไหมครับก็ไม่ได้แผ่วลงเลยแรงขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่าดูเหมือนกับ <laughs> นี่แหละนี่ก็เป็นใช้คำว่า revenge กับทรัมป์ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขายังคาใจอยู่สำหรับการเลือกตั้งเมื่อ4 ปีที่แล้ว
แล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่จะไม่เหมือน4 ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับก็คือเขาบอกว่า4 ปีที่แล้วเนี่ยทรัมป์เนี่ยยังไม่มั่นใจมาก
อืม
ทรัมป์ยังกล้ากลัวๆนะครับยังรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเอง
อืม
รู้ไม่ดีพอเนี่ยยังฟังคนรอบข้าง นะครับ
อืม
ทีมแนะนำก็ยังเอ้ยฟังอยู่นะครับแต่เขาบอกรอบนี้เนี่ยเผลอๆทรัมป์จะมาพร้อมกับจะเอาแบบนี้ ทำอะไรแปลกๆฟังคนน้อยลง นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ <laughs> บางคนบอกอาจจะ อันตรายขึ้นแหวกแนวขึ้นนะครับแต่ว่าก็ถ้ามาเราก็คงบอกเห็นความผันผวน
อืม
แน่นอนนะครับ
อืมครับ ไทยแหละครับถ้าเกิดเป็นทรัมป์มาแล้วทรัมป์กับจีนซึ่งก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยแล้วเราก็ได้รับผลจากความสัมพันธ์ของจีนกับสหรัฐด้วยเนี่ยเราจะตั้งรับยังไงดีครับจากวันนี้ซึ่งก็จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าใครจะมาเป็นผู้นำสหรัฐคนต่อไปฝั่งจีนเนี่ยสีจิ้นผิงแน่นอนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อาจารย์คิดว่าแล้วเราเองเนี่ยตั้งรับกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับมันจะกระทบกับเรายังไงบ้างครับ
คือจริงๆเนี่ยนะครับ มันตอบได้ทั้งสองแบบ
อืม
ครับคืออย่างนี้คือแบบแรกเนี่ยก็คือถึงเป็นไบเดนเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ
ครับ
โลกมันก็ไม่สงบครับ
<laughs>
เพราะว่าเขาทะเลาะกันเขาแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งพวกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะของพื้นฐานเนี่ยผมคิดว่าทรัมป์กับไบเดนเนี่ยไม่ได้ต่างกัน
อืม
ไม่ใช่ว่าบอกว่าทรัมป์มาแล้วจะสงบไบเดนมาแล้วจะสงบนะครับเพราะฉะนั้นโดยพื้นฐานเนี่ยผมว่าเราต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนให้ถ่องแท้เลยว่า มันเป็นโลกที่ปั่นป่วนเป็นโลกที่วุ่นวายเป็นโลกที่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายและเป็นโลกที่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเขาตีกันเนี่ยอันเนี้ยไม่เปลี่ยนแปลงหรอกครับไม่ว่าจะเป็นทรัมป์กับไบเดน เพียงแต่ว่าถ้าเป็นทรัมป์เนี่ยนะครับไอ้การขึ้นลงไอ้ความหวือหวา นะครับ roller coaster เนี่ยมันจะมากกว่าไบเดนเยอะ นะครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่บอกว่าคนจีนเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า มันก็ไม่แน่ว่ามันจะแย่กับจีนนะเพราะว่ามันจะมีลักษณะของการแลกเปลี่ยนการต่อรอง การยื่นหมูยื่นแมวเป็นพักๆนะครับ
อืม
ซึ่งจะแตกต่างจากช่วงไบเดนซึ่งซัดกันแบบไม่ต้องไม่มันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะคุยกันไม่ได้ไม่ตกลงอะไรกันไม่ได้นะครับ ก็อันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่แตกต่างกันนะครับแต่ผมคิดว่าในมุมของเศรษฐกิจไทยเนี่ยโลกมันจะเป็นโลกที่ไม่เปิด
อืม
ไม่เป็นบวกกับการค้าการส่งออก กับเศรษฐกิจเราบอกว่าเราจะพึ่งพาเศรษฐกิจโลกเราจะพึ่งพาการค้าโลกเนี่ยลำบาก นะครับคุณวาริน มันจำเป็นมากแล้วที่ไทยจะต้องคิดเนี่ยถึงกลไกเครื่องจักรการขับเคลื่อนการเติบโตภายใน
อืม
ให้มากขึ้นนะครับลมปราณภายในเรามีอะไรเนี่ยเราต้องเอาออกมานะครับเพราะว่าเราพึ่ง ลมปราณพลังข้างนอกเนี่ยนะครับในการที่จะช่วยเศรษฐกิจเราเนี่ยคงจะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ
อืมครับ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับอยากจะพูดถึงอินโดหน่อยไหมครับเลือกตั้งวันนี้อาจารย์ได้ตามบ้างไหมฮะ
โอ้อันนี้ก็ต้องติดตามครับคุณวารินมีคนบอกนะปีนี้เลือกตั้งที่สำคัญที่สุด3อันนี้มีแค่ของไต้หวันของอินโดแล้วก็ของสหรัฐครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราคงได้มาวิเคราะห์ผลกันนะครับ
อืม ดีเลยครับอาจารย์ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกวันพุธนะครับกับเราในรายการข่าวเด่นประเด็นร้อนช่วง EconPlus ครับเราจะได้พบกับ ดร.อาร์มตั้งนิรันดร ซึ่งก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์จีนศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับกับช่วง China Update ครับ